ขบวนเจ็ดสองครับอุบลราชธานีกรุงเทพ มาแล้ว เป็นดีเซลรางนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สี่รถด่วนดีเซลรางขบวนที่เจ็ดสิบสองขบวนรถด่วนดีเซลรางที่เจ็ดสิบสองจากอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพครับมีความประสงค์ลงชุมทางบางซื่อนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องครับออกจากชุมทางบางซื่อแห่งนี้ไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนและปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
ที่จอดอยู่นี่เป็นสามหนึ่งสามนะครับกรุงเทพบ้านภาชี แต่ที่เพิ่งเข้ามาก็เป็นขบวนเจ็ดสองนะฮะอุบลราชธานีกรุงเทพ ผู้คนไม่ค่อยมีนะฮะจะเป็นขาออกมากกว่าคนเยอะ